วันนี้ไป คิดตังลูกค้าส่งของผมนะครับไปเดี๋ยวปูคิดตัง ไหนเอ่ย หมดนี่
อันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่
มี
อันนี้เอาไว้ที่อื่นก่อน
น้องคู่อะไรครับ
399ครับเขาเป็น two-tone 500ครับ
เรื่องอะไรก็
399คือสีล้วนครับเดี๋ยวไปดูล้อก่อนก็ได้ ที่มันเป็นสีล้วนนะครับจะเป็น399หมดเลยครับ
ล้วนๆแบบนี้พี่399
นะครับล้วนๆที่วางนะอันนี้เหมือนคนเอฟป่ะมันรู้แต่พี่เอาไหนพี่ลองหยิบดูก่อนก็ได้ครับ
แต่ถ้าเป็น500จะเป็นชุดนี้ค่ะพี่เป็นซองสีแบบนี้
หรือที่เงาก็นั่นนะครับที่เงาที่พื้นนะครับ
นี่ก็สวย
ใช่มันจะเป็น milling อะไรพวกนี้ครับ เพราะจริงๆมันจะ800กว่าบาท โอ้โหรอเยอะมากเลย
17นะครับเนี่ย
17 เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ 17
รู้เหมือนกันเหรอครับ
อันนี้ก็17เหมือนกันค่ะพี่
ราคาเดียวป่ะ
ราคาเดียวกัน 500
500 ครับ ถ้าเป็น24จะ500ครับ
หมดแล้วหมดเลยนะพี่
เอา <laughs> สีไทเทเนียมสีอะไรพวกนี้ครับ
ฮะ
อันนี้เขาไลท์เหมือนลูกค้าเอฟจะให้ดูได้อันนี้ดูได้ครับ
ว่า